โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่เกม Black Clover M อีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมารีวิว ID สายดองที่เล่นมาเข้าสู่วันที่ 5 แล้วนะครับ ว่ามันแตกต่างจาก ID ที่เราเนี่ยเล่นแบบปกติหรือเปล่านะครับ ที่ไม่ดองกาชาเนาะ ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่า ID นี้ผมเล่นมานะครับ 5 วัน แล้วก็ดอง ID นะครับ ไม่ค่อยได้สุ่มกาชา แล้วก็เก็บเพชรนะครับไว้รวมถึงพลังงานก็เก็บไว้ด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ พลังตอนนี้อยู่ที่ 130,000 นะครับถามว่า ID ก่อนเนี่ยที่ผมเล่นไป 4 วันนะ ถามว่า ID นั้นเนี่ยพลังเท่าไหร่นะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมเล่นไป 4 วันนะครับ พลังอยู่ที่ 145,000 นะ ตัวหลักๆก็จะมีแอตตาแดงนะครับ LR เลเวลประมาณ 91 นะ แล้วก็ 2 ดาว มิโมซ่าเขียว LR เวล 82 1 ดาว โลตัสฟ้านะครับ LR เลเวล 100 ไม่มีดาวนะครับ ยามิฟ้า UR เลเวล 80 นะครับ 2 ดาว แล้วก็รุ่นพี่กอร์ดอน LR 5 ดาวเลเวล 83 นะครับ ประมาณนั้นเนาะ ในส่วนของพลังเนี่ยทีมหลัก 4 ตัวเนี่ย 145,000 นะครับ เล่นมา 4 วันเนาะ พวกการ์ดพวกอะไรพวกนี้มันก็มีผลต่อพลังนะครับ รวมถึงการทำดาว ทีมนี้ถามว่าผมเนี่ยทำดาวตัวละครได้เยอะไหม ก็ดูตามสภาพเลยครับ มีในส่วนของไลอาเขียวนะครับเลเวล 100 เนาะ ก็ไม่มีดาวนะครับ แล้วก็แซนลี่แดงนะครับ ชาร์ลอตแดง แล้วก็จะเป็นในส่วนของรุ่นพี่นะครับ ฟินลันนะก็ประมาณนี้ พลังเนี่ยถามว่าต่างกันแค่ 15,000 เนี่ย ถามว่ามันเยอะไหม ส่วนตัวผมมองว่าไม่เยอะนะ ห่างกันไม่เยอะนะครับ ถ้าเทียบกับว่าเราสุ่มกาชาน้อยด้วยนะ สุ่มกาชา ผมสุ่มไปรวมๆแล้ว 50 ใบนะครับ ก็สุ่มตู้ซีซั่นไป 10 ใบ แล้วก็สุ่มตู้เขียวไปอีก 40 ใบนะครับ ใบกาชาณปัจจุบันผมมีอยู่ 48 ใบ แล้วก็เพชรอีก 10,000 นะครับ ถือว่าทรัพยากรเราก็เหลือๆนะ เราสามารถหาเพิ่มได้นะ จากการที่จบบท 5 แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเลเวล 20 เนี่ย เราก็จะได้รับใบสุ่มอีกมา 20 ใบนะครับ เลเวล 18 แล้วก็เลเวล 20 นะครับ เราก็จะได้เพิ่มมาจากส่วนนั้นอีกนะ จบบท 5 ได้อีก 1,200 นะครับ ถามว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมพลาดตรงไหนนะครับ ก็คือการสุ่มกาชาเนี่ยผมสุ่มค่อนข้างเยอะนะ ผมสุ่มไปราวๆ250 ใบนะครับ แล้วก็ตัวละครที่ได้มาถามว่ามันได้มาโอเคไหม มันได้มาถือว่าไม่เกลือนะครับ ผมได้มาคือแบบตัวดีมากๆนะครับ แต่ว่าของที่ผมเนี่ยเสียหายไปค่อนข้างมากเลยก็คือตรงส่วนของไอเทมใช้งานครับ ผมหมดกล่องนี้ไปเยอะมากๆครับ หมดไปเยอะมากๆ โดยที่แบบว่าหาอุปกรณ์ LR เนี่ยไม่ค่อยได้เลย มากสุดเนี่ยน่าจะมีสักประมาณ 2-3 ชิ้นเองนะสำหรับ ID ที่ผมเนี่ยเคยเล่นไปก่อนหน้านี้นะครับทำให้ผมเนี่ยเฮ้ยผมผิดพลาดตรงไหนไปหรือเปล่า ก็คือพลาดใหญ่มากเลยครับหนึ่งเลยก็คือการสุ่มกาชาที่มากเกินไป 2เลยก็คือการฟาร์มครับผมการฟาร์มเนี่ยก็มีส่วนสำคัญในการที่เราเนี่ยจะช่วยดันพลังนะครับ3เลยก็คือการปั้นตัวมั่วครับปั้นตัวที่เราไม่ค่อยใช้เนี่ยผมมองว่ามันไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นนะที่เราต้องไปปั้นตัวที่แบบ เราชอบนะครับเพราะว่าเกมนี้หนึ่งเลยเราต้องเล่นตัวที่มันเก่งๆหน่อยนะครับถึงเราจะสามารถผ่านด่านตีกิจกรรมได้ดีนะครับอย่างเช่นตัวละครของรุ่นพี่กอร์ดอนที่ผมชอบใช่ไหมมันก็ไม่ได้เก่งถึงขนาดนั้นนะครับแบบว่า เอาง่ายๆคือแบบ มันแบบยังไงปั้นมาไม่ได้ใช้แล้วกันนะครับประมาณนั้นเนาะผมก็เลยแบบปั้นพลาดไปนะทำ LR เนี่ยถามว่าของมันเนี่ยเสียของค่อนข้างเยอะไหมต้องบอกเลยว่าเสียค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียทั้งเงินนะครับเสียทั้งของอัพเวลต่างๆนะครับโดยเฉพาะการเสริมแกร่งนะเสริมแกร่งเนี่ยถ้าเราทำ5ดาวนะบอกได้เลยว่าเปลืองเงินมากๆครับเปลืองเงินเปลืองทองนะครับทองเนี่ยเกมนี้หาค่อนข้างยากนะครับก็แนะนำว่าเราไม่ควรที่จะทำตัวมั่วซั่วนะครับอย่างเช่นตัวละครที่เราแบบว่าเฮ้ย มันไม่ค่อยเก่งอย่างเงี้ยแต่ว่าเราชอบเนี่ยเราก็เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ครับเราไปทำตัวที่เขานิยมเล่นกันก่อนดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นตัว R SR หรือว่า SNR พวกเนี้ยเราควรที่จะทำตัวที่เขาใช้งานกันจริงๆนะครับเพราะว่าทองหายากนะเวลาเราอัพในส่วนของเสริมแกร่งทำดาวตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างใช้ทองค่อนข้างเยอะเนาะเราจะไม่มีนะครับไม่มีใช้เอานะแล้วก็การตีบวกครับการตีบวกอุปกรณ์เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องตีบวกของที่เราใช้งานจริงๆนะแบบว่าถ้าของไหนที่เราไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยหรือว่าเราจะเปลี่ยนในอนาคตเนี่ยออฟมันไม่ค่อยดีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปตีบวก8นะครับหรือว่าถ้าจะตีบวก8ผมแนะนำว่าให้เราตีแค่ตัว damage ตัวเดียวนะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปตีมันเยอะครับเห็นปะก็บวกแค่4หรือว่ายังไม่ต้องบวกเลยก็ได้นะครับถ้าเป็น ID เก่าผมเนี่ยผมจะไล่บวกทุกชิ้นเลยครับโอ้โหบวก8ทุกชิ้นเลยพอมีของใหม่ผมก็สับไปเรื่อยแล้วก็ตีใหม่ไปเรื่อยๆนะครับมันทำให้เราเนี่ยสูญเสียทรัพยากรมันก็เลยพลังค่อนข้างน้อยนะถ้าเทียบกับ ID นี้ที่เล่นมา5วันที่เป็น ID ดองพลัง 130,000 ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับของเราก็ดองไว้ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะถามว่าวันๆนึงเนี่ยผมลงด่านลงอะไรไหมผมไม่ได้ลงในส่วนของด่านเนื้อเรื่องนะด่านเนื้อเรื่องผมจะคาไว้ก่อนนะครับผมจะเคลียร์ในส่วนของท้าทายเนี่ยผมจะเล่นให้ครบในทุกๆวันนะครับแล้วก็ในส่วนของการฟาร์ม ถามว่าผมฟาร์มตรงไหนผมบอทตรงไหนตอนนี้ผมจะบอทอุปกรณ์เพราะว่าผมจะทำ quest ของรุ่นพี่แม็กนาผมก็ต้องบอทอุปกรณ์เอาอุปกรณ์ไปย่อยหรือว่าเอาไป craft อุปกรณ์เพื่อที่จะได้ผงสีแดงมาทำในส่วนของหิน ตีบวกในส่วนของเครื่องประดับนะครับก็จะทำ quest ของรุ่นพี่แม็กนานะครับ ถามว่าทำแล้วมันได้อะไรรุ่นพี่แม็กนาเราจะเป็นต้องทำครับเพราะว่าเราจะได้ในส่วนของนี่เลยครับเศษอเนกประสงค์ SNR นะรวมถึงไอ้กล่องนี้ครับกล่องนี้นะหลายๆคนบอกว่า มันไม่ได้ตัวนะครับอันนั้นต้องขออภัยด้วยผมได้ลบคลิปไปแล้วนะมันได้เป็นเศษนะครับส่วนตรงนี้เนาะถ้าเราต่อให้เราไม่มีตัวนะครับอย่างเช่นผมไม่มีในส่วนของ ตัวของลาเดสแล้วกันนะครับแต่ว่าผมเลือกมาเนี่ยมันก็ได้เป็นเศษนะครับการที่เราจะได้ตัวเนี่ยเราต้องไปสุ่มหาให้มันได้ตัวหรือว่าเปิดจากที่มันแบบว่าการันตีการได้ตัวนะครับเราถึงจะเอาเศษเนี้ยไปอัพตัวได้อีกทีนึงนะถ้าใครเปิดเนี่ยแนะนำว่าให้เก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้ก่อนให้พวกไลอาลงตู้ปกติก่อนนะครับเผื่อว่ามันจะมีการอัปเดตเข้ามาในกล่องนี้นะครับแล้วค่อยเลือกตอนนั้นเนาะโอเคแต่ว่าถ้าใครเนี่ยอยากได้ตัวผมก็แนะนำว่าให้เลือกดาเดสกับในส่วนของตัววิลเลียมนะครับสองตัวนี้นะที่เราควรที่จะมีติดทีมไว้นะครับแล้วก็ได้ไปสุ่มอีก10ใบนะครับประมาณนี้เนาะในการที่เราจะทำ quest นะครับ แล้วก็ตัวละครแนะนำว่าอย่าไปปั้นเยอะนะครับต่อให้มีกิจกรรมมาเนี่ยเราก็อย่าไปปั้นเยอะเพราะว่าเราเนี่ยต้องรอโนเอลแดงนะครับหรือว่าถ้าใครเนี่ยจะทำทีมฟ้าก็ทำทีมฟ้าไปเลยนะทีมเขียวก็ทำทีมเขียวไปเลยแล้วค่อยไปรอโนเอลแต่ว่าผมเนี่ยตั้งใจว่าจะทำทีมแดงนะครับก็เลยจะรอโนเอลก่อนนะครับแล้วก็อีกทีมนึงเนี่ยผมจะทำเป็นทีมในส่วนของจูเลียสนะครับผมหรือว่าจักรพรรดิเวทมนต์นั่นเองนะครับก็จะทำเป็น2ทีมเนาะก็จะมีโนเอลทีมหนึ่งแล้วก็จูเลียสทีมหนึ่งนะครับก็เลยไม่ได้ปั้นตัวอื่นเยอะสักเท่าไหร่นะครับก็จะเน้นปั้นเป็นตัวที่ใช้งานหลักๆนะก็จะมีไลอานะครับมีแซนลี่แล้วก็จะมีในส่วนของ ชาร์ลอตนะครับแล้วก็รุ่นพี่ฟินแลนด์เนาะโอเคก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวเราไปลง arena ให้ดูสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ เผื่อว่าอยากจะดูทีมของผมนะ ตอนนี้งูชนะเฉยเลยมีคนมาตีนะครับ โอเคเอาตีเป็น 50,000 แล้วกันนะเราไม่เน้นแบบว่าตัวแข็งๆเราเน้นแบบตัวที่มันอ่อนแอหน่อยแล้วกันเพราะว่าเราต้องเก็บแต้มเพื่อที่จะไต่ขึ้นไปสูงๆนะถามว่าทำไมไม่ตีสูงๆล่ะก็เพราะว่าตัวผมเนี่ยจะมีแค่ไลอาที่เป็นตัวแบกตัวเดียวนะครับ เปิดมาถึงถ้าเขาไม่มีตัวไวให้เราใช้รุ่นพี่ฟินลันไปก่อนครับเพื่อเพิ่ม ATK นะ แล้วก็กดท่า2ของชาร์ลอตนะครับลดป้องกันเกมนี้มีผลอย่างมากนะพวกลดป้องกันนะครับแล้วก็เป็น buff ครับ ปึ้ง อันนี้จริงเนี่ยถ้าเราเล่นตาม meta นะเขาจะนิยมใช้ตัวที่มีการสร้างโล่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลานเดสหรือว่าจะเป็นโนเอลนะครับเราควรที่จะมีติดทีมมาไว้นะเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบ มันสร้างโล่หมู่ได้นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยถึกขึ้นนะครับไม่ใช่แค่ถึกแค่ตัวเดียวแต่ว่าถึกหลายตัวเลยนะครับโอเคมา ดูทีมนี้กันสักหน่อยนะครับค่อนข้างที่จะตึงอยู่แหละนะครับมา ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าแต่ว่าเราก็ลองดูนะ อันที่จริงพลังผมจะเยอะกว่านี้นะถ้าผมตีบวกอุปกรณ์นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเราไม่จำเป็นต้องรีบร้อนขนาดนั้นนะครับ กดรุ่นพี่ฟินลันไปก่อนปึ๊บ แล้วก็กดชาร์ลอตไปก่อนครับลดป้องกัน step เราก็จะเล่นแบบเดิมเลยนะ กด ulti ไป อันนี้เขามีตัวร่น turn นะครับก็ไม่เป็นไร เราก็เล่นไปก่อน ปึ้ง อย่าให้เราได้ตีแค่นั้นแหละ ได้ตีมา ตีธรรมดาไปก่อนปึ๊บปึ๊บ ล่วง ปึ๊บปึ๊บเป็นไงแค่นี้เราก็สามารถเล่นได้แบบ พอที่จะเล่นได้แล้วเนาะไม่ใช่เล่นได้ต้องไหวว่าพอที่จะเล่นได้ถ้าไปสูงๆกว่านี้เราไม่ไหวแน่นอนครับแล้วก็ต้องเลือกตัวที่มันดีๆหน่อยนะ ประมาณนี้นะครับผมในการที่เราเล่น PVP ในส่วนของ dungeon ต่างๆนะครับ ดันนี้ผมก็อยู่แค่ชั้น 12 นะครับแล้วก็ในส่วนของ dungeon อุปกรณ์ผมก็จะลงเป็นสีฟ้านะครับชั้นที่ 10 เนาะได้แค่นี้ก่อนผมยังไม่รีบร้อนนะครับแล้วก็จะเป็นตรงนี้นะครับก็ราวๆนี้นะครับสำหรับ ID นี้เนาะ ของหลักๆเลยนะครับก็จะดองเป็นใบสุ่มนะใบสุ่มแล้วก็กุญแจเนี้ย ไม่รู้ว่าจะไขตู้หน้าได้หรือเปล่าผมเห็นคนบอกว่าไขไม่ได้ผมก็งงนะ ถ้ายังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับกุญแจนี้นะแล้วก็จะเป็นในส่วนของกล่องพลังงานผมดองไว้27กล่องเลยนะก็เท่ากับว่าเรามีพลังงานเหลือ 2,700 นะครับฟาร์มกันแบบจุกๆแน่นอนถ้าโนเอลมานะ ก็ประมาณนี้ละกันอย่าลืมดองพวกพลังงานแล้วก็ใบสุ่มรวมถึงเพชรไว้ด้วยนะครับเอาไว้สุ่มตู้กาชาเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันเนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ